ที่เขาอ่อนเป่าจังสี่กับเพราะว่าพาเห็ดตะหน่อยเด้ อะไรล่ะลูก หนังสติ๊ก เฮ็ดเขากับคุ้นเคยเขาไป ให้เขาเป่าตลอดเอาไหม อ๋อโฆษณาอยู่ลูกเห็นไหมพี่ไปโรงเรียนแล้วนั่น ว้าว รีโมทอยู่ไหนอะตา เดี๋ยวให้โฆษณาก่อนลูกแป๊บนึง หนูต้องรอด้วยรู้จักคำว่ารอนะเห็นไหม อาบน้ำนี่อาบแล้วก็สระทุกมือได้นี่ผม สระทุกวัน บางทีก็เช้าเย็นถ้าเขาเล่นเปื้อนก็เช้าเย็นถ้าวันไหนอากาศดีๆก็สระมือละเทีย เพราะเด็กน้อยมันจะไม่ค่อยเปื้อนหรอก มัดไว้ก็บ่ค่อยได้สระยังแรงกับห้ามือกับสระห้ามือกับบ่สระ แต่ว่าตอนเช้าต้องสระทุกมือ ก่อนนอนตอนเที่ยง นี่เป่าร้อนทีนี้จะเป่าเย็น เขาชิ้นเรานะเขาเฮ็ดแบบย้ายเฮ็ดให้ประจำนี่สินะ ห้าเทียกับย้ายห้าเทียกับยายบีห้าเทียกับตาเล่เป้าคอยกันนี่แหละ แต่ถ้ามื้อเนี่ยมันง่ายย้ายก็จะได้เฮ็ดให้ ถ้ามื้อใดยากไปธุระไปก็เฝ้าเฮ็ดก็เฝ้า เช้ายาก็โทรมาอยู่ยาแตน ว่าสิพาเราไป ดูเบิ่งหามันได้ของคืน วันนี้เพิ่นได้ว่ามื้อนี้ตำรวจสิมาสอบปากคำอยู่ก็เลยสิได้ นั่นไหม ภาวนาให้เราได้คืนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็หา ลูกเต้าก็หามาให้ตัวสิสะสมไว้ตั้งแต่ สมัยใด ว่าเพิ่นสิได้ซ้ำนั่น ภาษามาหาเอาไปทั่วให้ผู้เอาก็ได้บ่ได้โตนกัน ของมีวิทย์2 บาทของมีแตน6 บาท ของปลาลัดเห็นแล้วปลาลัดหลงมอง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อดลบันดาลใจให้โจรมันกลับใจเด้อ เอาคืนมาให้เราซะ เดี๋ยวโตนอยู่ ให้เรื่องมันปกติก่อนยังสิไปหาเล้ายาก็ได้ไปช่วงนี้แล้วก็สิยากแล้วก็สิ มีแต่โทรหากันเอาเด้อบ่แม่นว่านั่นเด้บ่ได้ปล่อยถิ่มปล่อยหยังดอกแต่ว่าเด็กน้อยมัน อยู่ซี่ก็สิ ย่านไปวุ่นวายนำเพิ่น มีกำลังใจอยู่ดอกหลานโทรหาอยู่มื้อเช้านี่เพิ่นเอิ้น จ้า น้องเพชรน้องพลอย ย่าเขาเอิ้นมื้อเช้านี่ กำลังใจให้คุณย่าแตนเด้อกับวิกเด้อ ให้ได้ของคืนเด้อ อะไรนะลูก ฮะไหน อ๋อตกใจ ปูไต่ใช่ไหมหรือตกใจ ยายฟังไม่ค่อยถนัด เสร็จแล้ว ผมมีหลางามแล้วคุณนะ เป็นผมมีหลาบ่จ้า คุณนะโอ้ยมาเบิ่งข้างหลังเนี่ยคุณโอ้ย พี่น้องเอ้ยคุณนะผมข้างหลัง คุณนะ คุณนะสวย เต้นหอมนี่นะเฮิรนนะเฮิรนนะเฮิรนนะติงติงนะดิงดิงติงติงดิงติงตะนะดิงดิงติง มึงข้างหน้าได้ป่ะนี่ มึงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ย ว้ายข้างหน้าว่าผู้ให้แค่นี้ไหมโอ้ยข้างหน้าไหมพี่น้อง พูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะหลานสาวข่อยแม่ พูดน่ะ อันนี้น้องเพชรมณี เพชรมณีนะคะสวัสดีค่ะ ชุดสวยไหมคะอันนี้ป้า อันนี้แม่แนนซื้อให้ อ่ะคนนี้อาบก่อนนะคะ ดูข้างหลังคนนี้นะคะ นี่น้องเพชร โอนิพลอยอินทรมณี เนี่ยคนเนี้ย ชุดสวย ผมม้ายาวอีกแล้วนี่ ยายจะได้ตัดผมให้แล้วนี่ มึงข้างหลังพี่น้อง ข้างหลัง ผมข้างหลังเขายาวเด้ นะ นะ ผมสวย สวยมาก แดง นี่คนเด้อดึงเด้อดึงเด้อดึง เสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้วนะคะหนูอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปนอนแล้วนะคะให้คุณตา ไปกวยตีมันนี่ ไม่ใช่ละคน นั่นละน้องเพชรไม่ใช่ละเพชรอยู่นี่พลอยอยู่นี่ ไหนลูกไหน นี่ได้ใจหันข้าเจ้าถามเขามา บำรุงสมองจากคุณยายนะคะคุณยายส่งมาให้
น้องเพชรเลย
มา 2 ขวด
น้องเพชร
จะให้กินทุกวันวันละ 2.5 ซีซีนะคะนี่
น้องเพชรจ๋า น้องเพชรเอานี่มานี่
ยายจะให้กินแล้วลูก มานี่ไงตาทำนมยังนี่
เอามา ยังเลย เดี๋ยวตาทำให้ ขวดอยู่ไหนน้อง
ขวดใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวได้ยายเอากินยาให้กิน วิตามินให้กินก่อน
เอาไม่เอา เอาไม่เอา ได้ยินว่าไม่เอาเอาไหม
เอาลูกอ่ะ ทำยังไงทำยังไง น้องเพชรนะคะ
จะปีนขึ้นไปไหน
อร่อยไหมคะ
น้ำพลอย
อร่อย อร่อย มาพี่พลอยมา พี่พลอยกิน พี่พลอยพลอยกินนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย ตาม เดี๋ยวเรา มาค่ะ มาค่ะ ทำยายบีเฮ็ดอูไป เฮ็ดอูนอนเร็ว จ้า เอามากินรอลูกรอ เจอจริงจริงแล้วก็เตะจริงจริง ไหนลูกมา ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะคนสวยของยายคนสวยของยาย คนสวยของยายครับ โอ้ยอุ้มสิบ่ไหวแล้วพี่น้องอุ๊บ นี่ รอนะคะรอที่นอนให้เสร็จก่อน
แบ่งน้ำไปละ
รอที่นอน
แบ่งน้ำไปละ
ก็อยู่ในตะกร้าในนี้เอามาใส่มันอยู่ในห้องเก็บของ เขาเอิ้นว่าอย่างบุ
ยังไม่ได้ตีวิตามินขาดจังไหม
บ่สมองบ่สมองสิเกินโพด เผาเรากินบ่ได้ ขอบคุณดาว10 ดวง อะไรเนี่ยบุซาน่า ซาน่าส้มรสส้ม เขากินง่ายนี่เขากิน เอา ดาก <laughs> ดากยูทูบเบอร์ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก